หก ปีไม่มีดราม่า แบงค์กุ๊กกิ๊ก หวานเบาๆแต่ชนะใจทั้งโซเชียล ข่าวเด่นวันนี้กลายเป็นกระแสความรักที่อบอุ่นหัวใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวโซเชียล เมื่อนักร้องหนุ่มร็อกเกอร์เสียงทุ้มเสน่ห์ แบงค์วงแคลช หรือปริติบารมีอนันต์และหวานใจ กุ๊กกิ๊กมรกตพูลผล ได้เผยโมเมนต์สุดซึ้งในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาทำเอาแฟนคลับอบอุ่นหัวใจและยกให้เป็นอีกหนึ่ง คู่รักแห่งความจริงใจ ที่น่าชื่นชมที่สุดของวงการบันเทิงไทย รายงานข่าวระบุว่าแม้ แบงค์ และกุ๊กกิ๊ก จะคบหาดูใจกันมายาวนานถึง หก ปี และไม่ค่อยแสดงความหวานผ่านโซเชียลมีเดียมากนัก แต่ทุกครั้งที่ แบงค์ เผยมุมหวานของความรักก็มักจะกลายเป็นกระแสซึ้งๆบนโลกโซเชียลเสมอ แบงค์ เขียนแคปชั่นเรียบง่ายแต่ซึ้งลึกถึงใจว่า ดูแลกันมาจะหกปีแล้วขอโทษที่ไม่เคยซื้อดอกไม้ให้เลย เพราะไม่มีดอกไหนที่สวยพอ คำพูดนี้ไม่เพียงสะท้อนความรักที่มั่นคง แต่ยังเผยให้เห็นทัศนคติที่ลึกซึ้งต่อความสัมพันธ์ไม่เน้นสิ่งของหรือคำหวานพร่ำเพรื่อ แต่ให้คุณค่ากับความรู้สึกแท้ๆที่มีให้กันมาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปี ทางด้านกุ๊กกิ๊กมรกตก็ได้ตอบกลับด้วยประโยคที่อ่อนโยนและจริงใจไม่แพ้กันว่า ดอกไม้ไม่ต้องแค่เธอก็พอ หก ปีความเข้าใจ รักที่มั่นคงและไร้ดราม่า บรรยากาศของความรักที่ทั้งสองแสดงออกมาเป็นตัวอย่างของความสัมพันธ์ที่หลายคนใฝ่หา ความรักที่ไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องออกสื่อบ่อยๆ แต่มั่นคงเสมอต้นเสมอปลายและเต็มไปด้วยความใส่ใจเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ นับตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันเมื่อปี สองพันสิบแปด ความสัมพันธ์ของแบงค์ กุ๊กกิ๊ก ก็อยู่ภายใต้สายตาของแฟนคลับและสื่อมวลชนในฐานะคู่รักที่สุขุมและไม่เคยมีข่าวเสียหายแม้ทั้งคู่จะมีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน ฝ่ายชายเป็นร็อกเกอร์มาดนิ่งฝ่ายหญิงเป็นอดีตนางงามและคนบันเทิงที่สดใส แต่พวกเขากลับ balance กันได้อย่างน่าทึ่ง สิ่งที่ทำให้แฟนๆรักและชื่นชมคู่นี้มากคือความจริงใจและความเคารพซึ่งกันและกันความรักของทั้งคู่ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยกระแสแต่ด้วยการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาของชีวิตไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ความรักที่ไม่ต้องดังแค่เข้าใจก็พอ เมื่อความรักดำเนินมาถึงปีที่หกอย่างมั่นคงแฟนๆหลายคนก็อดไม่ได้ที่จะลุ้นข่าวดีในอนาคตหลายคอมเมนต์บนโซเชียลต่างเอ่ยปากเชียร์ว่าอยากเห็นแบงค์และกุ๊กกิ๊กสวมแหวนแต่งงานในเร็ววันเพราะทั้งคู่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความรักไม่ต้องดังแค่มั่นคงก็เพียงพอ หากจะให้สรุปความรักของคู่นี้ในคำเดียวคงไม่ใช่คำว่าโรแมนติกแต่เป็นเข้าใจเพราะสิ่งที่แบงค์กับกุ๊กกิ๊กแสดงออกมาคือบทเรียนสำคัญของความรักในโลกจริงไม่ใช่แค่การจับมือเดินเคียงกันในวันที่ทุกอย่างราบรื่นแต่คือการเลือกจะดูแลกันอย่างสม่ำเสมอแม้จะไม่มีแสงไฟหรือคำชม จากโพสต์หนึ่งในวันพิเศษกลายเป็นแรงบันดาลใจเรื่องความรักที่แท้จริงแบงค์กุ๊กกิ๊กอาจไม่ใช่คู่รักที่หวานทุกวันแต่พวกเขากลับเป็นแบบอย่างที่ชัดเจนว่าความรักที่มั่นคงและเรียบง่ายคือความรักที่อยู่ได้นานที่สุด